จิตที่ว่างจากกิเลสเป็นระยะระยะนั่นเป็นนิพพานน้อยๆที่หล่อเลี้ยงชีวิตเราไว้แล้วมันก็มีอยู่ที่นี่และเดี๋ยวนี้ มันไม่ต้องรอแต่ว่าตายจึงจะได้นิพพาน เรามีนิพพานน้อยๆได้อยู่ตลอดเวลาเราจะทำให้เต็มให้สมบูรณ์ได้ที่นี่และเดี๋ยวนี้ เราเป็นอยู่อย่างที่ กิเลสไม่เกิด กิเลสเกิดได้อย่างไรเรารู้เท่าทันเรามีสติปัญญาป้องกัน และทำลาย ไม่ให้กิเลสเกิด กิเลสนี่ถ้าเราปล่อยให้มันเกิดได้ทีหนึ่งมันก็เพิ่ม กำลังที่จะเกิดเพิ่มความเคยชินที่จะเกิดเอาไว้หน่วยหนึ่ง ถ้าเราปล่อยให้กิเลสเกิดทีหนึ่งมันจะเพิ่มกำลังที่จะเกิดเนี่ยหน่วยหนึ่งหน่วยหนึ่งเสมอไป ถ้าเราเป็นคนเลวไหลปล่อยให้กิเลสเกิดเรื่อยเกิดบ่อยมันก็เพิ่มไอ้ความเคยชินที่จะเกิดกิเลสที่เรียกว่าอนุสัยอนุสัยเคย เคยชินที่จะเกิดกิเลสเนี่ยมันเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้น ที่ในทำนองที่ตรงกันข้ามนะ ถ้ากิเลสมันมันควรจะเกิดเราไม่ให้เกิดไม่ให้เกิด ในเมื่อมันมีโอกาสที่จะเกิดควรจะเกิดเราไม่ให้เกิด ถ้าอย่างนี้มันจะกลายเป็นลบ คือมันจะลบความเคยชินที่จะเกิดกิเลสหน่วยหนึ่งหน่วยหนึ่งลบหนึ่งลบหนึ่งลบหนึ่งเสมอ ลบหนักเข้ามันหมดความเคยชินที่จะเกิดกิเลสมันก็ไม่เกิดได้ นี่เป็นนิพพานที่สมบูรณ์ เพราะเราทำกันเสียจน ความเคยชินหรือความสามารถความเป็นไปได้ที่จะเกิดกิเลสนั้นหมดไปมันก็เกิดกิเลสไม่ได้ ก็เป็นนิพพานที่สมบูรณ์ ถ้าทำได้ในชาตินี้ไม่ต้องรอต่อ ต่อตายแล้ว ต่อข้าวลงแล้ว พระพุทธเจ้าท่านตรัสว่าจิตนี้เป็นประภัสสรคือไม่มีกิเลสรุ่งเรืองสุขใส เหมือนกับเพชรหรือว่าอะไรที่มันมีแสงเรือง แต่ว่าจิตนี้เศร้าหมองเพราะกิเลส เกิดขึ้นเป็นครั้งคราว จิตนี้ตามธรรมชาติผ่องใส ถ้ายังมีกิเลสเกิดขึ้นมันก็เป็นประภัสสรผ่องใสรุ่งเรือง แต่นี้มันก็เศร้าหมองไปเพราะกิเลสเกิดขึ้นเป็นครั้งคราว เพราะว่าจิตนั่นยังไม่ได้อบรมให้ดี จิตนั่นยังเปิดโอกาสให้กิเลสเกิดได้นั่นกิเลสจึงเกิด ทีนี้เรามาปฏิบัติธรรมอบรมกันใช่ไหมอบรมกันใช่ไหมจนจิตมันเปลี่ยนไปสู่สภาพที่กิเลสเกิดไม่ได้ เมื่อกิเลสเกิดไม่ได้จิตนั่นก็ประภัสสรตลอดกาล ไม่มีกิเลสเรืองแล้วก็เรืองแสง เพราะความไม่มีกิเลสตลอดกาล เราจึงช่วยกันปฏิบัติธรรม ในลักษณะที่ป้องกันไม่ให้กิเลสเกิดได้ เมื่อเกิดขึ้นแล้วทำลายจะได้ทันทีอย่างนี้ มันก็ไม่สะสมอนุสัยคือความเคยชินที่จะเกิดกิเลส อนุสัยลดลงลดลงลดลงเพราะอนุสัยได้สร้างไว้ตั้งแต่อ้อนแต่ออกแต่ทอดจากท้องแม่มันได้สร้างไว้มากกิเลสแต่ความเคยชินแห่งกิเลสเนี่ย มันมีอยู่มากในสันดาน ที่เรามาลบออกลบออกในการป้องกันไม่ให้เกิดกิเลสทุกคราวที่มันควรจะเกิด ที่อนุสัยก็ถูกลบไปหน่วยหนึ่ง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 เรื่อยไปโดยการกระทำอย่างนี้จนมันหมดมันก็เกิดกิเลสอีกไม่ได้ เดี๋ยวนี้จิตมันได้รับการ ฝึกฝนกระทำเปลี่ยนแปลงจนไม่เป็นที่เกิดแห่งกิเลส เมื่อกิเลสไม่เกิดจิตนี้ก็ประภัสสรตลอดกาล ประภัสสรเดิมนั้น <laughs> จิตยังไม่ได้อบรมกิเลสยังเกิดได้จึงสูญเสียประภัสสรบ่อยๆเดี๋ยวนี้จิตถูกอบรมจนไม่เป็นที่เกิดที่ตั้งของกิเลสแล้ว ความเป็นประภัสสรก็สมบูรณ์ จึงเป็นประภัสสรตลอดกาลกิเลสเกิดไม่ได้ เรื่องมันมีอยู่อย่างนี้เพราะเราจึงสามารถที่จะมีนิพพานได้ใน ภาษาคนเรียกว่าชาตินี้คือไม่ต้องเข้าโลงยังไม่ทันเข้าโลงยังไม่ตาย